สายป่าน อืม สายป่านเอ้ย อิ่มแล้วก็ขี้เกียจลุกเลยเนาะ ฮะ อิ่มแล้วก็ขี้เกียจลุกเด้เพิ่นนี่เฮ้ย หุ่นนะ อิ่มหลายเนาะ อิ่มหลายเลยขี้เกียจลุกเนาะ เฮ้ย เวลากินไม่ปานีไข่ หืม หืม สายป่าน เวลากินไม่ปานีใครเนาะ เนาะ โอ้ อืม อืม เวลาอิ่มก็นอนอย่างเดียวเลย ฮะ เวลากินก็ไม่สงสารแม่ ดึกเอา ดึกเอา หึ แม่น้ำหวานน่ะ เจ็บ รู้ไหม เวลาอิ่มก็มานอนเล่นป้าอยู่อย่างนี้แหละ เฮ้ย ดู ดู ดูเขา ดูเขา เพื่อน เวลาอิ่มแล้วนิ่งเชียว ไม่สนใจใครเลย เฮ้ย